จังหวัดมหาสารคามสืบสานตำนานวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและเผยแพร่บุญประเพณีบุญข้าวสากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดกุญชรวราราม ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานการสืบสานตำนานวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและเผยแพร่บุญประเพณีบุญข้าวสาก จังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายชูชาติราชจันทร์ วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนตำบลท่าสองคอนเข้าร่วมกิจกรรมโดยภายในงานได้จัดกิจกรรมประกอบไปด้วยการแห่ขบวนประเพณีบุญข้าวสาก พิธีทำบุญตักบาตร การแสดงขับร้องสรพัญญะ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และการแสดงดนตรีไทยจากนักเรียนโรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร นายชูชาติราชจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าประเพณีบุญข้าวสาก เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต นิยมทำในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบเป็นประจำทุกปีของประเพณี สิบสอง เดือนหรือฮีต สิบสอง และถือเป็นจารีตประเพณี สิบสอง เดือนของชาวอีสาน สำหรับประเพณีทำบุญข้าวสากชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆใส่ภาชนะหรือห่อด้วยใบตอง ตอนเช้าจะนำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสามเณรครั้งหนึ่งก่อน พอตอนสายจวนเพลจึงนำอาหารซึ่งเตรียมไว้แล้วไปวัดอีกครั้ง เพื่อนำไปถวายแด่พระภิกษุสามเณร โดยการถวายจะใช้วิธีจับสลาก นอกจากนี้ชาวบ้านยังนำเอาห่อข้าวสากไปวางไว้ตามบริเวณวัด พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าวให้ญาติมิตรผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มารับเอาอาหารและผลบุญที่อุทิศให้ ภายหลังจากการนำอาหารไปวางไว้ตามบริเวณวัดเสร็จแล้ว ก็จะมีการฟังเทศน์ฉลองข้าวสาก และกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เปรต และญาติผู้ที่ล่วงลับ สำหรับผู้ที่มีไร่นาจะนำข้าวสากไปเลี้ยงตาแหกที่นาของตน เพื่อให้ตาแหกรักษานาและให้ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์